เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ประเด็นสำคัญก็คือในส่วนของ วิกฤตหนี้ของไซปรัสนะคะ ที่ล่าสุดเนี่ย ในส่วนของ EU ก็มีการประกาศว่าจะให้เวลาไซปรัสถึงวันจันทร์หน้าในส่วนของการระดมทุนกว่าหลายพันล้านเหรียญเพื่อแลกกับความช่วยเหลือทางการเงินเพื่อหลีกเลี่ยงการล้มละลายของ ธนาคาร แล้วก็ล่าสุดเนี่ย S&P มีการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือของ ไซปรัสลงไปที่ระดับขยะก็ดูเหมือนว่าจะเป็นปัจจัยกดดันที่ ทำให้ ตลาดหุ้นก็ยังคง ปรับตัว ลดลงนะคะ แล้วก็ในส่วนของตลาดบ้านเราก็คงจะรับปัจจัยลบจากประเด็นดังกล่าว มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงต่อค่อนข้างมาก ถึงแม้ว่าในส่วนของค่าเงินบาทเนี่ยเริ่มจะอ่อนค่าลงมาบ้าง แต่ว่าก็คงยังต้องจับตาดูว่าแบงก์ชาติจะมีมาตรการอะไรออกมาหรือไม่ต่อไป ขณะที่ในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็ดูเหมือนจะยังเป็นปัจจัยกดดันอย่างต่อเนื่องเมื่อวานก็ขายสุทธิออกมาในส่วนของ Set 50 Index Future ต่อเนื่องเป็นวันที่ 4 730 สัญญา แล้วก็ขายในตลาดหุ้นไทยอีกประมาณ 651 ล้านบาท ก็ดูแล้วเนี่ย ยังทำให้ในส่วนของตัว Set 50 แล้วก็ในส่วนของ S50 S13 เนี่ยมีแนวโน้ม ปรับตัวลดลง ถึงแม้ว่า ในส่วนของนักลงทุนสถาบันเนี่ยเริ่มกลับมาทยอยสะสม แล้วก็มองว่าน่าจะช่วยประคอง การปรับตัวลง ที่ระดับประมาณ 1,000 จุดไว้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าหลุดบริเวณดังกล่าวลงไปเนี่ยก็มองมีโอกาสลงไปถึงระดับ 986 จุดได้เหมือนกันในส่วนของ S50 S13 ดังนั้นสถานะ short ตัว S50 S13 อาจจะทยอยทำกำไรออกไปบางส่วน แล้วก็ให้ปิดสถานะทั้งหมดถ้ายืนเหนือระดับ 1,016 จุด ส่วนสถานะใหม่ถ้ามีจังหวะดีดตัวขึ้นมา ระหว่างวันแต่ไม่ผ่านระดับ 1,010 จุด ก็สามารถเข้าไปเปิดสถานะ short เพื่อเก็งกำไร ตามการปรับตัวลงไปทดสอบระดับ 1,000 จุดได้ สำหรับในส่วนของ Gold Future วันนี้ก็มองแนวโน้มน่าจะเห็นการฟื้นตัวขึ้น เนื่องจากว่านักลงทุนก็มองหาในส่วนของสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยในช่วงนี้จากความวิตกกังวลเกี่ยวกับ วิกฤตหนี้ในแถบยูโรโซน ในส่วนของทองคำก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับนักลงทุน จึงเป็นแรงหนุนให้ในส่วนของ ตัวราคาทองคำสปอตเนี่ยปรับตัวขึ้นทดสอบระดับประมาณ 1,615 เหรียญ ขณะที่ในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคก็ สนับสนุนการฟื้นตัวมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าคงต้องติดตามการหารือของสมาชิกสภานิติบัญญัติของไซปรัสเรื่องร่างกฎห หมายฉุกเฉินที่รัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อจัดการกับวิกฤตทางการเงินในรอบนี้ นอกจากนี้เนี่ยดูเหมือนจะเห็นในส่วนของกองทุน ETF ยังมี การขายออกมาใน ทองคำโดยเมื่อวานนี้ตัว SPDR Gold Trust มีการปรับลดสถานะการถือของทองคำลงเกือบ 1 ตัน ก็อาจจะทำให้เห็นราคาทองคำเนี่ย มีการชะลอตัวแถวระดับ 1,620 เหรียญอีกครั้งถ้าขึ้นไปชนแนวต้าน สำคัญบริเวณดังกล่าว แต่ถ้าหากว่าผ่านไปได้เนี่ยก็มองว่าน่าจะไปต่อที่ระดับ 1,632 เหรียญ ส่วนค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าลงก็มองว่ากลับมาเป็นแรงหนุนส่วนหนึ่งต่อทิศทางราคา Gold Future ในบ้านเรา มองในส่วนของ GFJ 13 มีแนวโน้มฟื้นตัว แต่ว่าถ้าไม่ผ่านระดับ 22,500 บาทก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาได้เหมือนกัน แต่ถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ยก็มองน่าจะไปทำไฮใหม่ในรอบเดือนเหนือระดับ 22,600 บาทได้ ฉะนั้นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนผู้ที่มี short GFJ 13ถ้าวันนี้ผ่านระดับ 22,500 บาทขึ้นไปก็คงจะต้องปิดสถานะออกไปก่อน แล้วก็กลับมาเก็งกำไรในฝั่ง long อีกครั้ง สำหรับในส่วนของ Brent Crude Oil Future วันนี้ก็ มองแนวโน้มน่าจะเห็นการปรับตัวลงทดสอบระดับ 3,100 บาทได้ หลังจากที่ราคาน้ำมันดิบ Brent เนี่ยร่วงลงมาต่ำกว่าระดับ 107.5 เหรียญ ท่ามกลางความวิตกต่อปัญหาหนี้ของไซปรัส แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจที่ค่อนข้างอ่อนแอของยูโรโซน หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยรายงานตัวเลขในภาคการผลิตของเยอรมนี แล้วก็ยูโรโซนเองเนี่ยหดตัวลง ก็ทำให้มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับ อุปสงค์น้ำมันจากยูโรโซนว่าจะอ่อนแอลง ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นปัจจัยบดบังตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาค่อนข้างสดใสจากฝั่งสหรัฐ หลังจากที่มีรายงานตัวเลขยอดขายบ้านมือสองเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็ในส่วนของดัชนีชี้นำเศรษฐกิจของสหรัฐก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วย นอกจากนี้เนี่ยประเด็นเรื่องของ โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านที่ล่าสุดเนี่ยมีการประกาศเตือนจาก ในส่วนของผู้นำสูงสุดของอิหร่านว่า จะทำลายเมืองเทลอาวิฟแล้วก็เมืองไฮฟาของอิสราเอล ถ้าหากว่าอิสราเอลเนี่ยมีการโจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน แต่ว่าปัจจัยดังกล่าวก็ดูเหมือนว่าช่วงนี้ ยังไม่สามารถจะหนุนทิศทางของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ได้ สำหรับในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจระหว่างวันเนี่ยก็ต้องติดตามในส่วนของแนวโน้มธุรกิจของเยอรมนีแล้วก็ฝรั่งเศส ซึ่งตลาดคาดการณ์ว่าน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ว่าถ้าออกมาต่ำกว่าที่คาด มองในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์เองนะน่าจะได้รับแรงกดดันแล้วก็ มีโอกาสปรับตัวลงหลุดแนวรับที่ระดับ 107 เหรียญ มองแนวรับถัดไปที่ระดับ 106 เหรียญ ส่วน BRJ 13 เองเนี่ยมองว่า สถานะ short ก็ยัง ถือต่อได้แต่อาจจะทยอยทำกำไรบางส่วนที่ระดับ 3,100 บาท ส่วนสถานะใหม่ สามารถเข้าไปเปิด short ตามแนวโน้มขาลงในช่วงนี้โดยตัดขาดทุนเหนือระดับ 3,180 บาท สำหรับ ในส่วนของ USD Future วันนี้ก็น่าจะเห็นการดีดตัวขึ้นได้บ้าง แต่ก็ยังอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัด แม้ว่าความไม่แน่นอนของ ประเด็นเกี่ยวกับไซปรัสเองเนี่ยยังทำให้ดอลลาร์สหรัฐ แข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินสำคัญในตลาดโลก แต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาค่อนข้างสดใสเองก็ อาจจะทำให้ในส่วนของ ตัวดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยปรับขึ้นไม่มาก โดยค่าเงินบาทเองก็ อ่อนค่าลงมาหลังจากที่แบงก์ชาติเนี่ยเริ่มมีการแทรกแซงมากขึ้น แต่ยังมองว่า แนวโน้มหลักของบาทยังอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างจะแข็งค่า ดังนั้นมองว่าวันนี้อาจจะเห็น upside จำกัดบริเวณ 29.25 บาท ส่วน USDS 13 เนี่ยยังไม่น่าจะผ่านระดับ